โอ้ยตาบ่เบิดแล้ว ตาหลุนเอ้ย
สาวหลุน เฮ็ดหยังของสาวหลุน
นั่นนั่น
ขายมันหน่อยขายแน่ของกันขายโล
เจกน้ำห้าบาท
อันไหนของสาวหลุน
เด้เจกน้ำห้าบาทเด้อจ้าเด้อ
เจงนะ
เอามาจากกำมือนี่
กำลังสิขายหลาย
เจ้าขายสามกำสิบ
หากับ
โอ้เจ้าบาท
ห้ากำเอามาจากกำ
อามาสิบสอง
มาสิบสองโอ้ขายไปหลายแล้วเนาะ โอ้
ปูนมา
ขายน้ำแน่เด้อทางหนามันหน่อยเด้อห้าสิบก็มี
ข้าวหมากก็มีเด้อจะกินอยู่บ่
แก้มแก้มบนไฟหัว
สี่สิบก็มี
มาจุด
ข้าวหมากก็มีเด้อหวานหวาน
สาวหลุนไปถ่ายคลิปไปมีแต่คนหัวมัน
มีแต่คนหัว
<laughs>
โอ้ว่า
คนดังเบิดบาท
เนาะ ตัวตึงตัวตึงบ้านหนองแสงเลยตัวนี้
อันกินกาแฟน้ำยากันยังกะเดียวนี่
ผู้ใดมากะแวะ
เบิด
ทักทาย
เออหอยหอมถุงละห้าสิบหอมได้นะ
ใส่ละหอยหอม
กูแล้วว่า
นั่นหอยหอมแก้ม
ใช่หอยทราย
มันใจดอกหอยหอม
ข้าวหมากก็มีเด้อจะกินอยู่บ่
มา
ข้าวหมากข้าว
เขาโอเข้ามาบอก
เออ
ทำมาก็มีได้นั่นทำมา
โอ้
หวานหวาน
นั่นก็มา
มุกละสิบบาทนั่น
มาไม่ใหญ่แน่ ประมาณไม่ใหญ่ไม่เคยเห็น
ใส่ละสาวหลุน
งานอยู่ครบเสานั่นเหนือเสาสัก
โอ้ก็เสานั่นบอกอันนั้นน่ะบอก
เออเหนือสาม
มา
โอ้สามโม
ตอนแรกข่อยรีบข่อยเลื่อยบาท
จะไหนนอ
ตัวเรื่องจะไปเต็ม
นะครับบรรยากาศ ตลาดนัดชุมชนครับพี่น้อง
บักหน้าวข่อยหลาย
พ่อค้าแม่ค้า ก็หลาย กว่าลูกค้าครับตอนนี้ ลูกค้ามาส่องตัวบ่หลายปานไหนมื้อนี้
ตัวนี้
บรรยากาศก็เงียบเหงาในจักหน่อย
เนี่ยเขา
เบิดมาใจมาใจ